คุณเคยเจอเหตุการณ์แบบนี้บ้างไหมคะ เวลาที่พบใครสักคนแล้วรู้สึกทึ่งอย่างน่าประหลาด ทั้งที่ก็ไม่เคยรู้จัก ไม่เคยคุย หรือว่าเคยเห็นหน้ากันมาก่อน ไม่ใช่เพราะว่าพวกเขานั้นมีชื่อเสียงที่โด่งดัง หรือมีรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่น แต่ว่าเหมือนมีอะไรบางอย่างที่มากกว่านั้น ที่ทำให้เรารู้สึกเหมือนถูกดึงดูด ถูกตรึงไปชั่วขณะ เป็นความรู้สึกบางอย่างที่มากระทบใจ โดยที่เราก็ไม่รู้ตัวบางคนเนี่ยแค่เดินผ่านเราแวบเดียว ก็ทำให้ต้องหันกลับไปมองอีกครั้ง บางคนเพียงแค่ปรากฏตัวเรากลับรู้สึกดีขึ้นมาทันที เหมือนบรรยากาศรอบตัวนั้นได้เปลี่ยนไป โดยที่หาสาเหตุอธิบายไม่ได้เลยว่าทำไม บุคคลที่นำพาคลื่นพลังปาฏิหาริย์ไว้ในตัวแบบนี้ ไม่ได้หมายความว่าพวกเขานั้นจะเป็นคนที่มีความพิเศษเหนือกว่ามนุษย์ทั่วไปแต่สิ่งที่ทำให้พวกเขานั้นแตกต่างก็คือ คุณภาพของคลื่นพลังงานภายใน ที่สามารถสั่นสะเทือนสนามพลังงานรอบตัวได้ สำหรับคลิปนี้ช่อง Dr.D Healing เราจะมาพูดถึงบุคคลที่มีคลื่นพลังปาฏิหาริย์นี้กันค่ะ แต่ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนนะคะว่าในตัวของมนุษย์ทุกคนนั้นมีคลื่นพลังงานอยู่แล้ว มีทั้งคลื่นพลังงานภายใน และคลื่นพลังงานภายนอกพลังงานภายในคือพลังชีวิตหรือพลังชีวภาพ เป็นพลังพื้นฐานที่ทำให้ร่างกายนั้นดำรงอยู่ได้ ทำให้หัวใจเราเต้น ทำให้เซลล์ซ่อมแซมตัวเอง และทำให้ระบบอวัยวะทุกส่วนนั้นทำงานอย่างต่อเนื่อง และเราเองก็ยังมีพลังจิต ซึ่งได้แก่ความคิด ความเชื่อ ความตั้งใจ รวมถึงสภาวะต่างๆ จากประสบการณ์ที่เรานั้นสะสมมาตลอดชีวิตพลังจิตส่งผลกับเรามากๆ จนกำหนดพฤติกรรม อารมณ์ และความรู้สึกของเราได้ทั้งหมด ทีนี้พอพลังชีวิตและพลังจิตรวมตัวกัน ก็จะกลายเป็นคลื่นพลังออร่า ซึ่งเป็นพลังงานภายนอกที่แผ่ออกมารอบตัว เหมือนกับเป็นลายเซ็นพลังงานเฉพาะบุคคล ที่สะท้อนสภาวะทั้งกายและใจของเราในขณะนั้น ส่วนคลื่นพลังปาฏิหาริย์ที่เรากำลังพูดถึงคือสภาวะของจิตที่สั่นสะเทือนในระดับที่สูงมาก จนสามารถเปลี่ยนแปลงสนามพลังงานรอบตัว ไม่ว่าจะเป็นของบุคคล สถานที่หรือสิ่งของ และยังสามารถเข้าถึงความรู้สึกภายในของผู้คนรอบข้างได้อย่างลึกซึ้ง แม้จะมีคำว่าปาฏิหาริย์ขึ้นมาเนี่ย ก็ไม่ได้หมายความว่าเป็นพลังที่พิเศษแบบเวทมนต์หรือว่าเป็นสิ่งที่เหนือธรรมชาติอะไรทำนองนั้นนะคะ เพราะคลื่นพลังแบบนี้มีอยู่จริงๆในตัวมนุษย์ค่ะ และเราทุกคนนั้นสามารถที่จะสร้าง ยกระดับและต่อยอดให้มีคลื่นพลังมหัศจรรย์นี้ได้เช่นกัน งั้นเรามาถอดรหัสคุณลักษณะเฉพาะของผู้ที่มีคลื่นพลังแบบนี้กันนะคะ รหัสแรกคือแม่เหล็กพลังงานค่ะ คนที่มีคลื่นพลังแบบนี้ถือว่าเป็นแม่เหล็กพลังงานระดับสูงเลยทีเดียว เป็นแม่เหล็กที่มีอานุภาพมากๆ คือเป็นคนที่สามารถจะดึงดูดผู้คนรอบข้างได้โดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยสมมุติว่านะคะ คุณกำลังอยู่ในสวนสาธารณะ หรือว่ากำลังประชุมอยู่ที่มีคนอยู่มากมายในห้องนั้น แล้วสายตาเนี่ยของเราก็ไปหยุดอยู่ที่ใครบางคน ซึ่งจริงๆแล้วเขาอาจจะไม่ได้พูดอะไร หรือแสดงท่าทีที่พิเศษ แต่เราก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมเรากลับละสายตาจากบุคคลนั้นไม่ได้เลยเหมือนมีพลังบางอย่างดึงดูดให้เรานั้นเฝ้าสังเกตเขาอย่างเงียบๆ คุณเองก็รู้สึกดีที่ได้มองดู และในใจก็อาจจะมีคำเป็นล้านๆคำที่อยากจะเข้าไปพูดคุยด้วย แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเริ่มยังไง สิ่งเดียวที่เรารู้ได้ก็คืออยากมองเขาอยู่อย่างนั้น ส่วนรหัสที่สองคือศูนย์กลางของพลังบวกค่ะ คนที่มีคลื่นพลังปาฏิหาริย์แบบนี้จะมีความสามารถพิเศษที่โดดเด่นมาก คือสามารถที่จะนำพาพลังบวกเข้ามาในพื้นที่ที่พวกเขาปรากฏตัว ไม่ว่าจะอยู่ในห้องเดียวกัน หรือเพียงแค่เดินเข้ามาใกล้ๆ บรรยากาศเนี้ยก็จะเปลี่ยนไปแบบที่เรารู้สึกได้อย่างชัดเจนเลย เรารู้สึกได้ทันทีเลยว่าพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยรู้สึกเบาสบายโล่งโปร่ง เพราะพลังที่พวกเขาแผ่ออกมาเนี่ยไม่ใช่พลังบวกแบบทั่วๆไปนะคะ แต่ว่าเป็นพลังบวกระดับทะลุทะลวงที่สามารถแทรกซึมและยกระดับสภาวะของคนรอบๆตัวได้อย่างรวดเร็ว สมมุติว่าเรากำลังเครียดหนักใจหรือรู้สึกกดดันอยู่ข้างใน แต่พอได้ใกล้คนที่มีพลังแบบนี้ความรู้สึกด้านลบต่างๆในตัวเองเนี่ยก็จะจางคลายลงไปเราถึงบอกว่าผู้ที่มีคลื่นพลังปาฏิหาริย์นี้เปรียบเสมือนกับศูนย์กลางของพลังบวกในทุกที่ที่พวกเขาอยู่ ส่วนรหัสที่สามก็คือคำเดียวที่เปลี่ยนโลกค่ะ สองคุณสมบัติแรกเนี่ยเป็นเรื่องของการทำงานกับสนามพลังภายนอก ส่วนคุณสมบัติที่สามก็คือการทำงานของพลังจิตสำนึกขั้นสูงสุดที่ส่งผลผ่านคำพูด คือบุคคลที่มีคลื่นพลังแบบนี้บางคนเนี่ยเขาเป็นคนที่มีความสามารถหรือว่ามีความพิเศษในเรื่องของการใช้คำพูด บางคนเนี่ยแค่เพียงประโยคเดียวก็สามารถที่จะปลดล็อกและเปิดโลกของใครบางคนได้ทันที คือไม่จำเป็นต้องอธิบายอะไรเยอะแยะยืดยาว แต่พอถึงเวลาที่จะพูด คำพูดนั้นเนี่ยจะทะลุทะลวงเข้าถึงแก่นใจ เข้าไปถึงรากแห่งปัญหา หรือตะกอนในใจที่คนอื่นนั้นค้างคา คำพูดแบบนี้ไม่ใช่คำแนะนำทั่วๆไป แต่คือพลังงานที่ถูกจัดเรียงด้วยปัญญาและความเข้าใจ ดังนั้นเนี่ยจึงไม่แปลกใจนะคะว่าทำไมคำพูดประโยคเดียวของพวกเขาถึงสามารถเปลี่ยนโลกหรือเปลี่ยนความคิดของใครบางคนได้อย่างถาวร ซึ่งคุณลักษณะหรือว่ารหัสข้อสามเนี่ยนะคะ ก็เลยเหมือนกับพวกเขานั้นเป็นแสงสว่างที่มอบมุมมองใหม่ที่เปลี่ยนทิศทางชีวิตให้เป็นไปในทางบวกได้เพียงคำพูดประโยคเดียวค่ะ รหัสที่สี่นะคะ ก็คือเป็นนักเยียวยาสากล เชื่อไหมคะว่าคนที่มีคลื่นพลังแบบนี้ไม่ได้ว่าจะเปลี่ยนพลังงานรอบตัวให้เป็นแต่พลังบวกเท่านั้น แต่ว่ายังสามารถทำให้ผู้คนนั้นรู้สึกปลอดภัยอย่างที่สุดด้วย ทำให้บางคนเนี้ยเพิ่งเจอกันกล้าที่จะเปิดใจเล่าเรื่องราวที่อ่อนไหวหรือแม้แต่ปมลึกๆในใจให้เขาฟังได้อย่างง่ายดาย เหมือนมีคลื่นพลังบางอย่างที่เปิดกว้างรองรับความคิดหรือว่าโน้มน้าวจิตใจให้ผู้คนมอบความไว้วางใจ และหลายๆคนที่มีพลังปาฏิหาริย์แบบนี้มักจะไม่เก็บพลังงานดีๆไว้กับตัว แต่ว่าจะส่งต่อคลื่นพลังให้กระจายออกไปในวงกว้างไม่ใช่แค่จำกัดการรับฟังปัญหาของคนที่อยู่ตรงหน้าเพียงอย่างเดียว แต่ยังสนใจที่จะทำงานช่วยเหลือผู้คนในรูปแบบต่างๆ ผ่านการสอน การเขียน การพูดเพื่อสร้างแรงบันดาลใจ หรือว่าการใช้คลื่นพลังจากข้างใน ฟื้นฟูเยียวยาผู้คนทั้งร่างกายจิตใจและจิตวิญญาณดังนั้นคนที่มีพลังมหัศจรรย์แบบนี้ก็เลยเปรียบเสมือนกับนักเยียวยาสากลระดับจักรวาลที่ใช้พลังงานของตัวเองสร้างความเปลี่ยนแปลงให้กับสนามพลังงานรอบตัวค่ะ คราวนี้มาถึงรหัสที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งเป็นรหัสสุดท้ายที่เรานำมาเสนอ นั่นก็คือต้นแบบแห่งแรงบันดาลใจค่ะ เพราะเขาไม่ใช่เป็นแค่ผู้ส่งพลังบวกหรือว่าเยียวยาผู้คนได้เท่านั้น แต่ว่าตัวตนของเขาเองก็กลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับคนรอบข้างโดยอัตโนมัติด้วย เพราะพลังงานภายในที่มั่นคง เจตนาที่ดี และมีเมตตาสูง สิ่งเหล่านี้เป็นรากฐานที่สำคัญนะคะ ที่ทำให้เขากลายเป็นต้นแบบให้กับคนอื่น ด้วยการใช้ชีวิตจริงเป็นตัวอย่าง บางคนเนี่ยอาจจะไม่ได้พูดหรือว่าเล่าเรื่องราวอะไรมากมายแต่การกระทำ การวางตัว และมาตรฐานในใจ ทำให้คนที่มองอยู่เนี่ยรู้สึกว่าอยากจะพัฒนาตัวเองตาม เขาจึงเป็นคนที่มีศรัทธาในตัวเอง ศรัทธาต่อเพื่อนมนุษย์ พลังศรัทธาเนี่ยแหละค่ะ ที่กระตุ้นคนรอบข้าง ให้กล้าคิด กล้าลอง และกล้าเปลี่ยนแปลง ดังนั้นเนี่ยพวกเขาก็เลยเป็นต้นแบบนะคะ ที่ทำให้คนเนี่ยอยากลุกขึ้นมาเปลี่ยนแปลงชีวิต อยากจะมาเป็นเวอร์ชั่นที่ดีกว่าของตัวเอง ซึ่งตอนนี้เราก็ได้ถอดรหัสคุณลักษณะเฉพาะทั้ง ห้า ข้อของผู้ที่มีคลื่นพลังปาฏิหาริย์ครบเรียบร้อยแล้วนะคะ หลายท่านอาจจะกำลังคิดในใจว่า เอ๊ะ แล้วคนแบบนี้จะมีอยู่จริงๆหรือเปล่า หรือว่าเราจะไปเจอคนแบบนี้ได้จากที่ไหน จริงๆแล้วผู้ที่มีพลังแบบนี้ก็มีอยู่มากมายนะคะ ไม่ได้หายากอย่างที่คิด เพียงแต่ว่าเรานั้นอาจจะไม่ทันได้สังเกต บางคนเนี่ยเขาก็อาจจะอยู่ใกล้ๆตัวคุณนั่นแหละค่ะ และบางคนเขาก็เป็นเพื่อนที่คอยรับฟังคุณเสมอ บางคนก็อาจจะเป็นคนในครอบครัวของคุณ หรือแม้แต่ตัวของคุณเอง ที่คุณไม่รู้ตัวมาก่อนเลยว่าข้างในนั้นมีพื้นฐานพลังแบบนี้อยู่แล้วดังนั้นคลิปนี้ของเราก็เลยอธิบายรายละเอียดทั้งหมดแบบเจาะลึกเลย เพื่อที่คุณนั้นจะได้เห็นตัวเองชัดขึ้น และมองคนอื่นออก และเข้าใจว่าคลื่นพลังดีๆแบบนี้ สามารถที่จะเปลี่ยนโลกภายในของผู้คนได้มากน้อยแค่ไหน และจากรหัสทั้งห้าข้อที่เราได้พูดถึงเนี่ย คุณก็อาจจะย้อนกลับมาสังเกตตัวเองก็ได้ ว่าตัวของคุณเองมีพลังงานในข้อใดบ้าง ซึ่งแน่นอนค่ะไม่จำเป็นเลยว่าจะต้องมีครบทั้งห้าข้อถึงจะเรียกตัวเองว่าเป็นคนที่มีคลื่นพลังปาฏิหาริย์ได้ เพราะว่าพลังงานแบบนี้สามารถที่จะต่อยอดและพัฒนาได้ ไม่จำเป็นเลยนะคะ ว่าจะต้องรอให้ตัวเองนั้นพร้อมก่อน หรือว่าสมบูรณ์แบบซะก่อน และบางคนก็อาจจะมีเพียงบางข้อ ทีนี้มาถึงคำถามที่หลายคนอาจจะคิดไว้ในใจว่าแล้วคนที่มีพลังแบบเนี้ยเขาจะได้อะไร เหมือนแบบเป็นผู้ให้ แล้วตัวเขาเองล่ะจริงๆแล้วคนที่มีพลังปาฏิหาริย์แบบนี้นะคะ เขามักจะได้รับพลังงานดีๆ ซึ่งอาจจะเปรียบเสมือนของขวัญกลับคืนมา บางคนเนี่ยได้แรงส่งมหาศาลเลย เพราะว่าทุกครั้งที่เขาใช้พลังงานแบบนี้กับผู้คน ทุกอย่างเนี่ยจะย้อนกลับมาหาเขา เรามาดูกันนะคะว่าสิ่งที่เขาจะได้รับกลับคืนมานั้นมีในรูปแบบใดบ้าง แบบแรกนะคะ ของขวัญที่เขาจะได้รับกลับมานั่นก็คือพลังแห่งความศรัทธาค่ะ เพราะว่าทุกอย่างที่ทำเนี่ยจะเข้าไปสั่นสะเทือนจิตใจของผู้คนในระดับที่ลึกจริงๆ บางคนเนี่ยถึงกับเปลี่ยนเส้นทางชีวิตไปในทิศทางที่ดีขึ้นกว่าเดิม คือคนที่เขามีคลื่นพลังดีๆในตัวเองระดับสูงเนี่ยเขาจะมีความศรัทธาในตัวเอง มีความศรัทธาต่อเพื่อนมนุษย์ด้วยกัน แล้วก็มีความศรัทธาในความดีงาม ดังนั้นพอทั้งหมดนะคะ รวมตัวกันเนี่ยทุกสิ่งที่เขาทำนะคะ ด้วยความตั้งใจ ด้วยความศรัทธา ด้วยความจริงใจทั้งหมดก็จะรวมตัวกลายเป็นแรงเหวี่ยงมหาศาลกลับคืนมาค่ะ ส่งผลให้เขามักจะได้รับคลื่นพลังแห่งความศรัทธากลับคืนมาหาเขาด้วย ข้อที่สองนะคะ สิ่งที่เขาจะได้รับกลับมาเป็นเสมือนของขวัญ นั่นก็คือโอกาสดีๆค่ะ จะหลั่งไหลเข้ามาหาเขาเอง เพราะว่าเมื่อตัวเขานั้นเป็นสารตั้งต้นของพลังงานดี พลังงานบวก ชั้นเยี่ยมยอด พลังงานที่เปิดกว้างแบบนี้ มักจะดึงดูดโอกาสดีๆเข้ามาหาเสมอ คือคนที่เคยได้รับสิ่งดีๆจากพวกเขานะคะ จะรู้สึกเองว่า อ๋อ อยากตอบแทน อยาก support อยากช่วยเหลือ ไม่ใช่แค่คลื่นของผู้คนที่อยากจะเข้ามาหา แต่ว่ายังมีประตูแห่งโอกาสดีๆหลายๆบานที่พร้อมจะเปิดให้เขานั้นโดยธรรมชาติค่ะและของขวัญแบบที่สามที่เขาจะได้รับอาจจะไม่ชัดเจนเป็นทางอ้อมนะคะ แต่ถ้าสังเกตให้ดี คนกลุ่มนี้เขาจะได้รับสิ่งนี้กลับมาด้วย นั่นก็คือพลังเนรมิตค่ะ หรือสามารถที่จะดึงดูดความปรารถนาให้ได้มาง่ายๆ คนที่มีคลื่นมหัศจรรย์ในตัว มักจะได้รับสิ่งที่ต้องการเร็วกว่าคนทั่วไป ทำไมถึงเป็นแบบนั้น เพราะว่าคลื่นจิตของเขาเนี่ยบริสุทธิ์มาก เป็นคลื่นที่นิ่งแล้วก็มีพลังบวกอันมั่นคง ฉะนั้นสิ่งที่ทำในชีวิตก็มักจะตรงกับเจตจำนงที่ดีงามในใจเสมอ เวลาที่ส่งความปรารถนาออกไป คลื่นจากจิตใจอันบริสุทธิ์จะส่งตรงถึงจักรวาลทันที ทำให้สิ่งที่เขาคิด หรือว่าสิ่งที่เขาต้องการก็จะปรากฏขึ้นอย่างรวดเร็วมากเพราะอะไรบางคนเขาถึงมีพลังงานแบบนี้ชัดมาก ขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะไม่ทันรู้ตัว สาเหตุที่เป็นแบบนี้นะคะ จริงๆแล้วอาจจะเป็นเพราะว่าสภาวะคลื่นจิตดั้งเดิมของเขานั้นบริสุทธิ์ คือว่าบางคนเนี่ยเกิดมามีคลื่นจิตที่ละเอียดแล้วก็เปิดกว้างตั้งแต่แรก เหมือนกับแก้วน้ำที่ถูกตั้งค่าให้ใสสะอาด ไม่มีตะกอนจากพลังงานเก่านั้นตกค้าง พื้นฐานจิตใจก็เลยไม่ซับซ้อน ไม่ตีความเกินจริง เวลาที่อยู่ร่วมกับผู้คนก็จะนิ่งแล้วก็ละเอียด จิตเนี่ยจะไวกว่าคนอื่น สามารถเข้าถึงความรู้สึกคนอื่นได้เร็ว แล้วก็เยียวยาผู้อื่นได้ด้วย เพราะว่าจิตเนี่ยไม่ถูกครอบด้วยความกลัว ความเชื่อ หรือว่าเงื่อนไขอะไรมากมายที่มาปิดคลื่นพลังงานดีๆ มาบล็อกจิตเอาไว้ สรุปก็คือว่าเขาสามารถที่จะรักษาความบริสุทธิ์ของจิตเดิมแท้เอาไว้ได้มากกว่าคนทั่วไป พูดง่ายๆก็คือ born to be ที่เป็นแบบนี้เลยค่ะ คือจิตเนี่ยไม่ซับซ้อน ไม่ยุ่งเหยิง ไม่ปรุงแต่งเยอะ เวลาที่เจอเหตุการณ์เจออะไรเจอผู้คนเข้ามาพูดคุย ก็เข้าใจตามนั้น เข้าใจตามหน้างาน เข้าใจตามสิ่งที่เห็น แล้วก็เป็นคนไม่ค่อยเก็บอะไรมาวุ่นวายนะคะ หมายความว่าไม่พยายามใช้จิตใต้สำนึกไปบันทึกบันทึกความโกรธความเครียด หรืออารมณ์ต่างๆ ปล่อยวางง่าย ทำให้จิตภายในยังใสสะอาด และเต็มไปด้วยคลื่นแห่งพลังบวกค่ะส่วนอีกแบบหนึ่งนะคะ สำหรับคนที่มีคลื่นแบบนี้บางทีก็อาจจะเป็นเพราะว่าเขามีพันธกิจและเจตจำนงที่ชัดเจนมากๆในชีวิต คนกลุ่มนี้พลังงานของเขาไม่ได้เกิดมาจากการวิ่งตามแสวงหา แต่เกิดจากการค้นพบด้วยตัวเองว่าเนี่ยแหละเขามีหน้าที่นะ คือเป็นความรู้สึกถึงหน้าที่โดยสัญชาตญาณตั้งแต่เด็กๆเลยนะคะ เหมือนรู้ว่าเกิดมาเนี่ยไม่ได้ทำเพื่อตัวเองนะ จะต้องมีหน้าที่ในการส่งต่อ แล้วก็เปลี่ยนถ่ายพลังงาน เป็นศูนย์กลางสำหรับการยกระดับสภาวะของผู้คน เพื่อให้โลกของเราเนี่ยมีคลื่นพลังงานที่ดี คอยเปลี่ยนถ่ายไหลเวียนอยู่ตลอดเวลา ความรู้สึกแบบนี้ชัดเจนมากในใจ พร้อมกับระบบข้างในเนี่ยสั่นสะเทือนอยู่ในระดับที่คลื่นความถี่สูง ทุกอย่างเป็นไปโดยอัตโนมัติ โครงสร้างพลังงานพื้นฐานของเขาจึงแตกต่างจากคนทั่วไป เพราะว่าเกิดมาพร้อมกับสนามพลังงานที่ใหญ่ และเปิดกว้างมากกว่าปกติ ทำให้ช่องสัญญาณในการรับแล้วก็ส่งทำงานได้คมแล้วก็คล่องแล้วก็ไวกว่าใครๆค่ะและอีกสาเหตุหนึ่งก็อาจจะเป็นไปได้ว่าบางคนเนี่ยผ่านแรงกระแทกจนอัตตาล่มสลายเลย คือคลื่นพลังแบบนี้บางครั้งก็ไม่ได้เกิดขึ้นมาง่ายๆ บางคนเนี่ยเกิดมาจากประสบการณ์ชีวิตที่ผลักดันให้จิตใจเข้าสู่สภาวะแตกสลาย เหมือนตายแล้วเกิดใหม่อีกครั้ง พลังงานที่บริสุทธิ์จึงถูกสร้างด้วยบาดแผลใหญ่ ความสูญเสียความเจ็บปวด หรือว่าเหตุการณ์ที่เขาเผชิญแบบไม่ทันตั้งตัวเนี่ย เหตุการณ์เหล่านี้เหมือนกับเป็นตัวเร่งให้อัตตาหรือว่าอีโก้นั้นสลายไปอย่างรวดเร็ว ก็เลยทำให้ความกลัวการยึดติด การปรุงแต่งค่อยๆหลุดล่อนออกไปจากจิตใจโดยปริยาย พวกเขาก็เลยเห็นความจริง แล้วก็วางทุกอย่างลงได้ง่าย จิตที่ผ่านจุดพลิกผันมาแล้วเนี่ยก็ย่อมเข้าใจผู้อื่นได้นะคะ ดังนั้นพอที่จะต้องให้คำแนะนำหรือว่าถ่ายทอดประสบการณ์ใดๆออกไป หรือแม้แต่มาปรากฏตัวต่อหน้าใครสักคนคลื่นพลังภายในจึงกลายเป็นคลื่นมหัศจรรย์เข้าไปกระเทาะหรือว่ากระทบจิตใจของผู้คนได้อย่างตรงจุดค่ะ ส่วนอีกสาเหตุหนึ่งนะคะ ก็อาจจะเป็นไปได้ว่ามาจากจิตที่มีความเมตตาในระดับที่สูงมาก คือข้อนี้เป็นหัวใจสำคัญ เป็นหัวใจหลักเลยก็ว่าได้สำหรับคนที่มีคลื่นพลังมหัศจรรย์แบบนี้ ไม่ว่าจะผ่านการเจ็บปวดจนหัวใจแตกสลายมาก่อนหรือไม่ หรือว่าเป็นมาตั้งแต่เกิดจิตบริสุทธิ์มาตั้งแต่แรก แต่ว่าสิ่งที่จะรักษาแล้วก็ส่งผลให้คลื่นพลังเนี่ยมีคุณภาพที่สูงอย่างต่อเนื่อง นั่นจะต้องมาจากความเมตตาที่ออกมาจากใจอันบริสุทธิ์ เป็นความตั้งใจที่ถูกส่งออกไปอย่างไร้เงื่อนไข ความเมตตาแบบนี้นะคะ ก็จะเปลี่ยนคลื่นพลังธรรมดาธรรมดาให้กลายเป็นคลื่นพลังปาฏิหาริย์ได้ เพราะว่า ถ้าปราศจากข้อนี้แล้ว พลังภายในของคนคนนั้นก็จะไม่สามารถขับเคลื่อน หรือว่าขยายตัวออกไปในวงกว้างได้เลย ความเมตตาเนี่ยจะต้องมีในทุกอนูของผู้ที่มีคลื่นพลังจิตแบบนี้ เพราะว่าจะเป็นสิ่งที่เชื่อมต่อทุกคุณลักษณะนั้นให้เข้าด้วยกัน ถึงตอนนี้แล้วก็พอที่จะมองภาพรวมออกทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเห็นว่าพลังแบบนี้มีในตัวคุณหรือเปล่า หรือว่าคุณอยากจะเริ่มสร้างให้พลังแบบนี้เกิดขึ้นกับเรา เรามั่นใจว่าคุณทำได้อย่างแน่นอน และเรามีเทคนิคนะคะ เจ็ด ข้อที่จะมาบอกค่ะ เป็นข้อที่จะทำให้คุณนั้นรักษาเสริมสร้างคลื่นพลังบวกแบบระดับ superpower นี้ให้อยู่กับคุณอย่างมั่นคงและต่อเนื่อง หากว่าท่านได้ทำเป็นประจำ พลังงานข้างในเนี่ยจะเหมือนถูกยกระดับขึ้นแบบก้าวกระโดด จะเห็นเองเลยว่าชีวิตนั้นค่อยๆเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้นอย่างชัดเจนค่ะ ดังนั้นก่อนอื่นเลยนะคะ ขอให้คุณปกป้องขอบเขตพลังงานของตัวเองค่ะ คนที่มีคลื่นพลังดีๆ ก็จะเหมือนกับฟองน้ำที่ดูดซับเอาพลังงานรอบข้างเข้ามาไว้กับตัวได้ง่ายมากๆ การปกป้องขอบเขตทางพลังงานจึงถือเป็นกุญแจดอกแรกที่ควรทำนะคะ เพราะจะป้องกันไม่ให้พลังลบจากภายนอกเข้ามาเกินความจำเป็น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของทางคำพูด การตัดสิน หรือว่าอารมณ์ที่หนักหน่วงของคนอื่น พอเรารู้สึกว่าข้างในเนี่ยเริ่มหนัก เริ่มตึง ให้รีบถอยออกมาเลยค่ะ กลับมาดูแลใจตัวเองก่อนทันที อย่าปล่อยเอาไว้เนิ่นนานจนกระทั่งคุณเองนั้นเสียสมดุลจากภายใน เพราะว่าจะยากที่จะแก้ไขคืนได้ ส่วนต่อไปนะคะ ในทุกๆเช้าเราอยากจะให้คุณนั้นตั้งเจตนาที่บริสุทธิ์ในทุกๆวันค่ะ เพราะการที่เราสร้างเจตนาที่ดี จะส่งสัญญาณตรงไปยังสนามพลังจักรวาล ทำให้พลังงานรอบๆตัวนั้นไหลเวียนกลับมาหาเราอย่างกลมกลืน วิธีที่ง่ายที่สุดในการตั้งเจตนาที่ดีนะคะ เราก็อาจจะพูดกับตัวเองในตอนเช้าว่า วันนี้ฉันขอเป็นพลังงานที่ดีงามต่อทุกคนที่พบเจอ ต่อไปนะคะ เราเรียนรู้กันแล้วว่าพลังเนี้ยต้องเกิดมาจากความเมตตา ดังนั้นขอให้คุณทำทุกอย่างด้วยความอ่อนน้อมและความเมตตาค่ะ เพราะว่าสองสิ่งนี้จะเป็นเชื้อเพลิงหลักของคลื่นพลังมหัศจรรย์ การกระทำใดๆนะคะ ถ้าหากว่าเราทำด้วยใจ ไม่หวังผล ไม่เบียดเบียน ไม่พยายามสร้างตัวตนไปข่มทับใคร พอเราทำสิ่งต่างๆด้วยความจริงใจด้วยความเมตตา คลื่นพลังงานของเราก็จะนุ่มละเอียด แล้วก็ทรงพลังขึ้นเรื่อยๆค่ะ ส่วนเทคนิคต่อไปที่เราอยากจะแนะนำนะคะ นั่นก็คือให้คุณทำตามความรู้สึกของจิตใจค่ะ ก็คือฟังความรู้สึกแรกจากจิตข้างในค่ะ เพราะว่าภาษาของจิตเนี่ยจะเป็นภาษาที่บริสุทธิ์ของพลังงาน เป็นสัญญาณที่ยังไม่ถูกอัตตาเข้ามาแทรกแซง ดังนั้นการสื่อสารที่จริงและตรงกับจิตภายใน โดยไม่ผ่านการปิดกั้นหรือว่าตัวกรองเนี่ย ความรู้สึกแรกก็เลยจะตรงแล้วก็ชัดเจน เมื่อเราทำสิ่งนี้จะกลายเป็นคลื่นที่มีพลังมากๆค่ะ มาดูเทคนิคที่ห้ากันนะคะ นั่นก็คือยกระดับพลังงานด้วยคำว่าขอบคุณและเคารพผู้อื่นอย่างใจจริงค่ะ หากเราอยากจะยกระดับคลื่นความถี่ของพลังงานภายใน ก็ไม่ควรประหยัดคำว่าขอบคุณนะคะ การขอบคุณแม้แต่สิ่งเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เรานั้นมีความสุขเนี่ย จะช่วยให้เรารู้สึกดีจากข้างในด้วยการขอบคุณเนี่ยเป็นเสมือนการสำนึกรู้คุณค่าของผู้คนและก็สิ่งรอบตัว เป็นการสร้างการเปิดใจให้กว้าง ทำให้อัตตาในตัวตนเนี่ยลดน้อยลง ส่วนการเคารพคนอื่นนะคะ ก็คือการสร้างคุณค่าทางพลังงานแล้วขยายออกไปรอบตัว เมื่อเราให้คุณค่ากับคนอื่นเท่าๆกับให้ความสำคัญกับตัวเอง จิตของเราก็ปราศจากอัตตาด้วยเช่นกันค่ะ สองสิ่งนี้คือรากฐานที่สำคัญในการที่จะช่วยพยุงคลื่นพลังงานภายในของคุณให้อยู่ในระดับสูงได้อย่างมั่นคงค่ะ ส่วนเทคนิคที่หกนะคะ ควรจัดการและทำความสะอาดความคิดที่ติดลบค่ะ คลื่นพลังที่บริสุทธิ์เนี่ยส่วนใหญ่แล้วมักจะถูกบดบังด้วยความคิดที่ติดลบ หรือว่าความคิดที่ปรุงแต่งจนซับซ้อนเกินจริง ฉะนั้นเราไม่ควรนะคะที่จะปล่อยให้ความกังวลใจที่ไม่มีประโยชน์เนี่ยมาซ้อนทับคลื่นพลังงานที่ดีจนขุ่นมัว สิ่งที่ควรจะทำก็คือว่าให้เรานั้นติดตั้งฟิลเตอร์กรองของเสียทางพลังงานให้กับตัวเอง ด้วยการสแกนอารมณ์ให้อยู่ในคลื่นที่ตรงกับปัจจุบันขณะ ดูว่าจิตข้างในเนี่ยมีอะไรที่หนักไปหรือเปล่า แล้วทำความสะอาดคลื่นจิตให้ใสด้วยคลื่นพลังบวก เพียงเท่านี้นะคะก็จะช่วยให้พลังมหัศจรรย์นั้นส่องแสงสว่างฉายแสงออกมาได้อย่างเต็มที่ และมีศักยภาพด้วย โดยที่ไม่มีอะไรนั้นมาขวางกั้นได้เลย เทคนิคสุดท้ายนะคะ เราทำทุกข้อหมดละ สิ่งสำคัญคือว่าเราควรจะชาร์จพลังงานให้คลื่นพลังบวกนั้นเต็มอยู่เสมอค่ะ การใช้ชีวิตในแต่ละวันของเราเนี่ยอาจจะทำให้พลังงาน drop ลงไปบ้าง ตามเหตุการณ์หรือว่าสถานการณ์ที่เราได้พบเจอ ฉะนั้นการชาร์จแบตชาร์จพลังงานภายในให้เต็มเนี่ยจะรักษาคลื่นพลังไม่ให้กระเพื่อมหรือว่า drop ลงไปได้ สิ่งที่จะชาร์จพลังนะคะก็คือ หนึ่ง ให้อยู่ในคลื่นพลังแห่งความสงบ เช่นการทำสมาธิ การสังเกตลมหายใจ หรือว่าการมีสติระลึกรู้อยู่ในอารมณ์ปัจจุบัน หรือว่าจะเลือกใช้พลังของธรรมชาติ และคลื่นเสียงในการปรับระดับจิตใจก็ได้ การที่ใช้ชีวิตอยู่กับธรรมชาติบ้างนะคะ ได้ฟังเสียงน้ำไหลบ้าง เสียงนกร้อง หรือว่าฟังคลื่นเสียงที่สามารถช่วยปรับระดับสมองให้อยู่ในโหมดที่ผ่อนคลาย จะทำให้คลื่นพลังภายในนั้นอ่อนโยน เบา และละเอียดมากยิ่งขึ้นค่ะและถ้าเป็นไปได้การออกกำลังกายด้วยการเคลื่อนไหวเบาๆ ก็จะช่วยให้พลังนั้นไหลลื่นทั่วร่างกายด้วยเช่นกันนะคะ เช่นการฝึกโยคะจี้กงหรือว่าการยืดเส้น เพราะทุกการเคลื่อนไหวเนี่ยจะทำให้จิตกลับมาอยู่กับปัจจุบัน เราจะโฟกัสที่ร่างกายเคลื่อนไหวด้วย เป็นการปรับสมดุลให้ร่างกายแข็งแรง ส่วนจิตใจก็มีพลังงานที่ดีค่ะตอนนี้นะคะ คุณคงทราบแล้วว่าคลื่นปาฏิหาริย์เนี่ยไม่ได้ส่งผลดีแค่ตัวเรา แต่ยังส่งพลังบวกและแสงสว่างให้กับคนรอบข้างอีกด้วย พลังงานดีๆที่เราเองเป็นผู้เริ่มต้น ก็จะย้อนกลับมาหาเราอีกครั้ง เป็นเสมือนวงจรของพลังงานที่ขยายออกไปไกลและกว้างกว่าที่เราคิดไว้มากดังนั้นถ้าหากว่าเราเริ่มต้นดูแลพลังงานของเราตั้งแต่วันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปกป้องการทำความสะอาด การชาร์จแบตพลังงานให้เต็ม คลื่นเหล่านี้จะค่อยๆเปลี่ยนชีวิต และเปลี่ยนโลกภายในของผู้คนรอบตัว และตัวคุณเองไปพร้อมๆกันค่ะ เอาละค่ะ ถ้าหากว่าท่านชอบคลิปนี้ของเรานะคะ ท่านสามารถที่จะกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วยค่ะ และสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ขอให้ทุกท่านนั้นมีความสุขในทุกๆวันค่ะด้วยความรักและปรารถนาดีจาก Dr.D Healing พลังงานสากลบำบัดตามแนวทางของ Dr.D ค่ะ